สวัสดีครับเนี่ยรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับเข้าสู่สัปดาห์ที่ 36 กันแล้วนะครับถือว่าจะจบฤดูกาลแล้วนะครับอีก 3 เกมเท่านั้นก็มาเล่นกันให้จบๆซะเถอะนะครับเพราะว่าทีมของผมปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เจ็บหนักเลยนะครับในช่วง 2-3 week ที่ผ่านมานะครับแต่ก็นั่นแหละครับสีสันแฟนตาซีนะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเล่นเกมนี้เราก็คำนึงความสนุกเสมอนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรพูดขำๆไปนะครับ มาดูเกมในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็สัปดาห์นี้ก็ดีกว่านะครับว่าผมจัดทีมที่ผ่านมาเป็นยังไงแล้วก็ทีมสัปดาห์นี้เป็นยังไงนะครับเริ่มที่ทีมสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ถือว่าหลังจากที่เจ็บหนักในเกม free hit สัปดาห์ที่34ที่คนกดไปเยอะแล้วผมไม่ได้กดไปนะครับ week ที่ผ่านมาผมก็คะแนนค่อนข้างกลับมาดีครั้งหนึ่งนะครับได้ไป53คะแนนนะครับกลับมาได้ลูกศรสีเขียวโดยเปลี่ยนกาเบี้ยวเป็นลูเบนิอาสนะครับอย่างที่บอกไปแล้วถือว่าทำได้ตามเป้านะครับก็คือเก็บ clean sheet ได้ซิตี้ชนะวูฟ 1-0 นะครับ ก็เลยได้ double clean sheet ของซิตี้ไปก็จะเป็นตัวที่ทำให้คะแนนผมก็น่าจะมาได้จุดนี้ก็1นะครับส่วนอีกจุดหนึ่งใหญ่ๆสำคัญไฮไลท์เลยใน week ที่ผ่านมาก็คือโคพาลเมอร์นะครับที่เจ็บหนักมานานเหลือเกินนะครับประมาณ 2-3 เดือนในแง่ของแฟนตาซีคนถือมาเนี่ยก็จะบอกว่าช้ำนะครับเพราะว่าแทบไม่ยิงเลยสำหรับพาลเมอร์นะครับแล้วก็มายิงลิเวอร์พูลได้นั่นแหละครับเหลือจะเชื่อนะครับตอนแรกก็จะ blank ละนะครับแต่ก็มาได้จุดโทษท้ายเกมแล้วก็สังหารเข้าไปได้นะครับทำให้นี่แหละครับเป็นตัวที่คนก็ทยอยขายไปเรียบแล้วนะครับแต่ผมยังคงถืออยู่นะครับเลยได้ไป10คะแนนเหนาะๆนะครับ เนี่ยเป็น2จุดหลักๆนะครับ double หลังซิตี้แล้วก็พาวเมอร์ที่ทำให้ผมได้ลูกศรสีเขียวในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนในแง่กัปตันทีมเนี่ยก็กัปตันซาร่าไปตอนแรก พอคิดว่าเขาจะทำสถิติแต่วันนั้นลิเวอร์พูลก็ rotation เยอะทำให้ซาร่าก็ค่อนข้างที่จะ การสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับโอกาสเขามีก็ไม่คมด้วยนะครับเลย blank ไปแต่ก็ยังดีนะครับที่คนอื่นๆที่กับเป็นกัปตันที่คนอื่นกดกันเนี่ยก็ไม่ได้ทำคะแนนอะไรเป็นกอบเป็นกำเท่าไหร่อย่างเอ็มบูโมก็ได้แค่5คะแนนเท่านั้นนะครับหรืออีซักเนี่ยบางคนก็กดไปที่เจอไบรตัน week ที่แล้วนะครับก็ได้ไป9คะแนนอย่างโชคดีที่ไม่ใช่เป็น double digit haul แบบ10คะแนนขึ้นไปเลยทำให้ในช่องคะแนนตรงนี้มันไม่ได้ห่างมากนะครับกับการกดกัปตันซาร่าไปเลยไม่เสียหายเท่าไหร่ใน week ที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าภาพรวมผมก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับส่วนไอ้ผู้เล่นที่เป็นตัวที่อาจจะทำลายผมใน week ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเพียงแค่โบเว่นคนเดียวนะครับที่ทำไป9คะแนน แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรแบบ เขาเรียกว่า double digit นะครับเลยนั่นแหละครับ ทำให้เป็นหลายๆจุดมาบวกกันทำให้ week ที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เขียวมาหน่อยๆหนึ่งนะครับจากอันดับ 193,000 นะครับขึ้นมาที่ 174,000 นะครับ ก็เหลือ3 week นะครับไม่รู้เหมือนกันว่า top แสนจะได้ไหมนะครับจากเป้าที่เปลี่ยนมาตอนแรกต้นปี 50K คงยากแล้วนะครับแต่ตอนนี้ ตอนแรกตกมาเกือบ 200,000 จาก week ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาตรงนี้เนี่ย ผมก็คิดว่ายังพอมีหวังอยู่นะครับ ว่าอาจจะติดแสนหนึ่งก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะครับคิดว่าน่าจะเล่นเกาะๆไปนี่แหละครับจะเป็นยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับทีนี้ก็มาดู week นี้กันเลยดีกว่านะครับสัปดาห์ที่36ทีมของผมนะครับมีทั้งหมด1 free transfer นะครับโดย week นี้เนี่ยผมก็ ภาพปกไว้แล้วนะครับว่า bench boost active นะครับเนื่องจากว่าผมยังเหลือชิปนี้อยู่นะครับ bench boost ซึ่งก็ถือว่า week ที่เลือกให้กดนะคิดว่าไม่ week นี้ก็ 38 แล้วนะครับโดยเหตุผลหลักๆเลยที่ผมเลือกกดใน week นี้ก็เพราะว่า ผมคิดว่าเกม week นี้ ผมตัวค่อนข้างที่จะผมชอบ week นี้มากกว่านะครับเพราะว่าเวลาเรา bench boost เนี่ย ปกติจะ เบิ้ลในขอจะกดใน double game week ที่เป็น 15 ตัวนะครับแต่ปีนี้มันต่างออกไปนะครับเพราะว่าเบิ้ลค่อนข้างน้อยเลยเนี่ยต้องกดใน week ที่เป็นซิงเกิลนะครับ ส่วน ทีนี้เราต้องมาดูกันนะครับว่าตัวซิงเกิลเนี่ยใน bench ของผมเนี่ยมันจะเป็นกองหลัง 2 ตัวนะครับซึ่งผมลองพิจารณาดูแล้วเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยใน week 36 กับ 38 นะครับแต่จุดที่ผมเลือกให้กด week นี้มากกว่าเนี่ยก็เพราะว่าถ้าไปกดใน week 38เนี่ยตามสถิติแล้วจะมีการยิงที่ค่อนข้างถล่มทลายกันมากเป็นพิเศษเลยนะครับซึ่งผมเลยคิดว่าถ้าไปกด week นั้นเนี่ย38 ผมโอกาสได้ clean sheet ของกองหลังเนี่ยน่าจะน้อยแน่ๆนะครับก็เลยเนี่ยแหละครับกดใน week 36 นี้ไปเลยนะครับ เนี่ยเป็นเหตุผลหลักๆเลยที่ผมเลือกกดใน week นี้นะครับ ส่วนตัวผู้เล่นเนี่ยผมก็คิดว่าค่อนข้างที่จะดูเข้าที่เข้าทางอยู่ใน15ตัวเลยนะครับโดยมี1 free transfer เนี่ยผมคิดว่า จะเปลี่ยนประตูนะครับเพราะว่าในผู้เล่น outfield เนี่ย13 คนไม่รู้จะเปลี่ยนอะไรเลยจริงๆนะครับแต่ใดๆก็ตามตอนนี้ผมยังไม่ได้กดเปลี่ยนตัวไปนะครับผมคิดว่าจะรอข่าวในตอน deadline ก่อนนะครับเพราะว่า แมนซิตี้เนี่ยจะเตะเร็วนะครับเวลา 3 ทุ่มแล้วก่อน deadline เนี่ยคิดว่าอาจจะมีตัวหลุดนะครับแล้วก็คือมันมีข่าวตอนเย็นนี้ที่ผ่านมาว่าฮาแลนด์เนี่ยคือฟิตเต็มร้อยแล้วนะครับมีโอกาสที่จะออกสตาร์ทเกมที่เจอเซาแธมป์ตันได้ด้วยนะครับ ดังนั้นผมคิดว่าถ้าสมมุติว่าจับพลัดจับผลูมามูดไม่ลงเนี่ยผมก็อาจจะเก็บ transfer ที่จะเปลี่ยนตรงประตูเนี่ยไปเปลี่ยนตรงมามูดไปเป็นวิซ่าไปเป็นคุนย่าอะไรประมาณนี้นะครับก็เลยเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนตัวตรงนี้ไว้นะครับแต่จาก plan ถ้าแบบไม่มีอะไรที่ผิดคาดไปนะครับผมคิดว่าจะเปลี่ยนประตูนะครับเพราะว่า เฮนเดอร์สันไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็อาเรโอล่าไปเยือนแมนยูผมคิดว่าเป็น2ตัวที่ค่อนข้างหวัง clean sheet ได้ยากเลยนะครับกับโปรแกรมแบบนี้นะครับ โดยคิดว่าเนี่ยจะเปลี่ยนสักคนไปเป็นแมตต์เซลที่จะเจอเลสเตอร์ซิตี้เล่นในซิตี้กราวบ้านของฟอเรสต์เองนะครับผมคิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นช็อตที่น่าทำเพื่ออย่างน้อยเนี่ยน่าจะการันตีนะครับสำหรับฟอเรสต์ที่เจอเลสเตอร์เนี่ยว่า clean sheet ได้นะครับเพราะว่าฟอเรสต์ก็เป็นทีมที่โดยค่าเฉลี่ยฤดูกาลนี้แล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะ แน่มั่นคงได้ในเกมรับนะครับก็เลยอาจจะเปลี่ยนถ้าเลือก1คนผมเลือกเป็นเฮนเดอร์สันไปเซลนะครับเพราะว่าอาเรโอล่าเนี่ย ยังมีลุ้นลงในเกม week ที่38ได้นะครับเพราะว่าเจออิปสวิชทาวน์แต่ถ้าเป็นเฮนเดอร์สันเนี่ยจะเจอ กับลิเวอร์พูลในเกม week ที่38นะครับซึ่งแมตต์เซลเนี่ยจะไม่ผิด ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเจอกับเชลซีนะครับซึ่งลุ้นแชมเปี้ยนลีกกันโดยตรงดังนั้นโอกาสที่จะยิงกันยังมีอยู่นะครับ ส่วนเกม week 37เนี่ยแมตต์เซลโปรแกรมง่ายเจอเวสต์แฮมผมคิดว่าเวสต์แฮมถึงเวลานั้นไม่เอาอะไรแล้วนะครับเลยคิดว่าเซล2 week ใน week นี้แล้วก็ week หน้าที่ผมเอาเข้ามาแล้วใช้เนี่ย น่าจะโอเคอยู่นะครับ เนี่ยเลยเป็นจุดที่ผมคิดว่า เลยเปลี่ยนเฮนเดอร์สันออกก่อนอาเรโอล่านะครับ ก็คิดว่าเนี่ยถ้าเปลี่ยนก็คงประมาณนี้นะครับส่วนในรายละเอียดตัวที่ bench ของผมเนี่ยก็จะตีซะว่าเป็นเบิ้ลหลังซิตี้2ตัวเจอเซานะครับแล้วก็จะมีเบิ้ลฟอเรสถ้าเปลี่ยนเซลเข้ามานะครับก็มีวิลเลียมอีกตัวหนึ่ง ส่วนกองหลังเนี่ยก็จะเป็นเคอร์เคสเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็ลิฟลาเมนโตเจอเชลซีใน bench นะครับผมก็คิดว่าทั้ง2คนนี้มี potential ในเกมรุกได้ค่อนข้างดีทั้งคู่แล้วเล่นในบ้านเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่พอให้หวังได้บ้างนะครับว่าจะมีแบบสัก assist หนึ่งจากใน2คนนี้นะครับก็จะเป็นที่พอใจละนะครับสำหรับการกด bench boost นี้ส่วนใน8ตัวรุกนะครับผมก็คิดว่า ค่อนข้างที่จะโอเคโดยภาพรวมเลยนะครับโดยกองหน้าเนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะเข้าข้อเลยใน week นี้นะครับอีซักมามูดวูดถ้าลงครบกันทุกคนนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็ซาร่าพาวเมอร์ เอมบูโมเมอร์ฟี่แล้วก็ไคลเวิร์ดนะครับอาจจะเสี่ยวตรงเมอร์ฟี่หน่อยที่เวลาลงเนี่ยอาจจะไม่ชัวร์จากช่วงหลังที่นิวคาสเซิลแกว่งแกว่งแกว่งมาเนี่ยอาจจะสลับกอร์ดอนลงได้บ้างนะครับแต่ผมคิดว่า อย่างน้อยๆเมอร์ฟี่ไม่ว่าจะ50นาที30นาทีหรือว่า 70-80 นาทีเนี่ยผมคิดว่าก็ ความอันตรายของเขาในช่วงแต่เริ่มปีใหม่มาเนี่ยผมว่ายังไงก็หวังได้อยู่นะครับผมเลยคิดว่าตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนเมอร์ฟี่เหมือนกันแต่พอไปดูรอบๆกองกลางแล้วเนี่ยก็ หากองกลางที่น่าเปลี่ยนเข้ามาเนี่ยค่อนข้างน้อยมากนะครับจะมีประเภทเดียวกับเมอร์ฟี่เลยก็จะมีเควินชาเด้นะครับของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยที่ฟอร์มกำลังมาเลยนะครับยิงถล่มทลายในช่วงที่ผ่านมาแต่ก็นั่นแหละครับสไตล์เดียวกับเมอร์ฟี่คือเวลาลงสนามไม่ชัวร์ผมเลยคิดว่า เลือกที่จะเปลี่ยนตรงจุดอื่นๆที่เอาชัวร์ๆดีกว่านะครับกับตรงนี้ก็เนี่ยจุดตัดสินใจเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนการเลือกกัปตันทีมนะครับใน week ที่ผ่านมาผมเลือกฉีกไปแล้วนะครับกับการที่เลือกซาร่าเนี่ยแล้วรู้สึกว่าไม่ work เท่าไหร่แล้วโชคกันดูเข้าข้างด้วยนะครับ เลยคิดว่ามันพุ่งขึ้นมาแล้วนิดนึงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมก็เลยคิดว่าเนี่ยอันดับ100,000ตรงเนี้ย มันค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ากึ้มๆเลยนะครับว่าจะเลือกเล่นแบบไหนซึ่งสุดท้ายแล้วผมตัดสินใจว่าผมจะเล่นแบบ safe ในแง่ของกัปตันไปนะครับ เราก็ถือว่าการกด bench เนี่ยหวังว่าจะให้พุ่งแทนนะครับตรงจุดเนี้ยผมก็คิดว่าไม่อยากจะร่วงไปแบบต่ำกว่า 200,000 นะครับในเวลานี้คือไม่ได้หวังสูงอะไรขนาดนั้นนะครับคิดว่า ก็เลยกัปตัน safe ที่สุดในสัปดาห์นี้คิดว่าควรจะกดเอมบูโมกันนะครับผมก็จะไปด้วยนะครับที่เจออิปสวิชทาวน์แต่คิดว่าเปอร์เซ็นต์ EO ถ้าเป็นคนที่กดกัปตันเอมบูโมเนี่ยผมว่าก็ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะครับถ้าแบบเทียบกับตอนที่เป็นซาร่า EO เยอะๆเลยนะครับแบบที่มันดีชัดเจนนะผมว่าจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ week นี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่ง week ที่ กัปตันจะกระจายคล้ายๆกับ week ที่แล้วเลยนะครับโดยตัวเลือกในสัปดาห์นี้เนี่ยผมก็คิดว่าจะมีคริสวูดนะครับที่จะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้มีมามูดเจอเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย คิดว่าใน3ตัวเลือกนี้ควรจะกดกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับหรือว่า ดีไม่ดีควรจะกดซาร่าเจออาร์เซนอลด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ที่น้อยสำหรับซาร่านะครับคิดว่าน่าอยู่ใน3คนที่ผมเอ่ยมาก่อนหน้านี้มากกว่านะครับ ซึ่งผมคิดว่าใน3คนนี้กดได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ชอบแต่โดยส่วนตัวผมก็ไปเอมบูโมแล้วกันเพราะว่าเห็นอิปสวิชทาวน์ในสถิติช่วงหลายๆเกมที่ผ่านมาประมาณ 4-5 เกมหลังๆเนี่ย จะเสียเกมละ2ลูกเป็นอย่างน้อยตลอดเลยนะครับแล้วเบรนท์ฟอร์ดเกมรุกกำลังเข้าฝักด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิสซ่าเอมบูโม หรือว่าชาเด้ที่ช่วงหลังจะร้อนแรงขึ้นมาเนี่ยผมก็คิดว่า ค่อนข้างที่จะหน้ามันเหมือนกันกับการกดเอมบูโมนะครับคือโดยส่วนตัวผมก็ชอบเอมบูโมตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็เป็นประมาณนี้ไปเลยเหตุผลที่กดเอมบูโมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับภาพรวมทีมทั้งหมดของผมในสัปดาห์นี้นะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมยังไม่ได้กดอะไรทั้งสิ้นเลยทั้ง bench boost แล้วก็ การเปลี่ยนตัวผมจะรอ deadline ก่อนนะครับดังนั้นก็ใครจะเปลี่ยนตามหรืออะไรก็พิจารณาเอานะครับว่าเหมาะกับทีมของตัวเองอย่างไรนะครับ สำหรับการพูดถึงทีมของผม week นี้ผมก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมาตามกันต่ออีก2 week ที่เหลือนะครับ37และ38นะครับว่าทีมของผมจะไปจบลงที่เท่าไหร่นะครับก็มาลุ้นกันนะครับส่วนคลิปวันนี้ก็ขอจบเป็นที่ประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับก็ถ้าหากใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องกล้าบ้าบอลในการคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ